ลอดท้องช้างนี่เฮ็ดจังไดลอดท้องช้าง นะ นี่ ลอดท้องช้างทำยังไง มาเอาจานมา เอาเงินใส่ อ้อมสามเที่ยวเราเงินไว้ใส่บัดนี้
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
เอาเงินมาพี่
FAMILY SRITHAPTHAI นะครับ
เอาปัจจัยมาพี่
อันนี้ก็
อ้อมสักวันเราปัจจัยมาพี่
บรรยากาศก่อนแห่นะครับ ก็ให้บริการผู้คนนะครับในทางนี้
เอาอ้อมเด้อบัดนี้เด้อไปสิอ้อม
ให้บริการผู้คน
ตรงนี้ขันหาเด้อย่ายมาเอาขันหาเด้อพี่
ให้ถ่ายรูปครับลอดท้องช้างครับ
แต่ละขันหามาอีก
วันนี้มากัน3เชือกนะครับ
ลอดท้องสร้างยอดย่อมตามกำลังศรัทธา
นี่ครับ
ตามกำลังศรัทธา
ตัวเมียอีก2 ตัวนะครับ พังครับช้างพังอีก2ตัว
ไม่ได้มาง่ายๆนะนี่นะถ้าไม่ว่า เป็นงานฉลองพัดงานที่ยิ่งใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช้ ช้างแห่วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดี
นี่ผู้คนก็เยอะมากครับ วัดสวยงามมาก
หลวงพ่อดีของเราท่านได้เมตตา
อันนี้ก็
นำช้างทั้งสามเชือก
อันนี้ช่องน้องเนเปียนะครับ
มาให้ญาติโยมได้ชม
นี่ครับ
ได้ถ่ายรูปได้ลอดท้องช้างกันเนาะอย่าง
นี่ครับ
สวยงามมากเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาของมาขายครับหารายได้เสริมครับ
ต้อนรับปีใหม่ พวกเราได้ความเป็นสิริมงคลช้างถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นมงคล
ครับ ครับผม
ในการออกรบสู้รบต่างๆความ ชนะ ของอุปสรรคต่างๆอุปสรรคขัดขวางต่างๆให้มัน
เมื่อกี้ก็เป็น ช่องพายผู้ชายน้องเนเปียนะครับ
ไปในปีนี้นะ
นี่ก็พ่อใหญ่นะครับ
ให้มันไปในปีนี้ปีหน้าให้มีแต่ความราบรื่น
ใครที่อยู่ละแวกนี้ก็มาได้นะครับ
ร่ำรวย ปีหน้าให้มีแต่ความราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคให้ชนะทุกอย่าง
ใครที่อยู่แถวอำเภอเพ็ญนะครับ
ด้วย
แถบหนองคายครับ
บุญบารมีของพญาช้าง SRITHAPTHAI ช้างนี่ชื่อว่า
นะครับ
SRITHAPTHAI นะโยมเด้อ พญาช้าง SRITHAPTHAI หรือช้างพ่อใหญ่ เรียกว่าช้างพ่อใหญ่ก็ได้ เรียกว่าพญาช้าง
เดี๋ยวพาไปชม
SRITHAPTHAI ก็ได้
ช้างเพศเมียกันนะครับ
เป็นยังอาตมาคือลูกอาตมาเป็นผู้ไปจ้าง อาตมาเป็นผู้ไปจ้างเขาต้องพอแล้วได้หูจักสื่อ พญาช้าง SRITHAPTHAI มี งาที่ขาวสะอาดสวยงาม ญาติโยมดูเลยงาขาว
อันนี้ก็เป็น พังจันเพนกับ
สะอาดสวยงาม
พังจันเพนกับพังคำแสนนะครับ
มีลักษณะ
ครอบครัวน้องเนเปียนะครับ
ของความเป็นพญาช้างอย่างแท้จริง
นะครับ อ้วนมากครับ อุดมสมบูรณ์มากครับ
ไปที่แรกเป็นตาย้านได้ญาติโยมขนลุกเนี่ยอาตมาขนลุกเพราะว่าย่านบารมีเพิ่น
ครับมากัน3 เชือกนะครับ
บารมีพอพญาช้างเพิ่น
ก็มาพูดคุยกันได้นะครับ
เข้าไปเห็นที่แรกโอ้ขนลุกบ่กล้าเข้าหาเพิ่นเลยนะ
FC ที่อยู่ละแวกนี้ก็แวะมาหาได้นะครับแวะมาเยี่ยมได้นะครับ
บ่กล้าเข้าหาเพิ่นเลยบ่คือมือนี้เด้
มาถ่ายรูปกับพ่อใหญ่ลอดท้องพ่อใหญ่ได้นะครับ
มือนี้ถือว่านั่นอยู่แต่ว่ามือนั้นเพิ่นขึง มือนั้นโอ้บ่กล้าเข้าหาเพิ่นเลยแต่ว่าเข้าหาได้มือนั้น แต่มือนี้ดี พอพญาช้างเพิ่นใจดีมือนี้พอพญาช้าง
อัน นี้ 2 วันนะครับ
ศรีทับไทย
สวัสดีครับ ใช่ครับ ท้องนะครับนี่
ญาติโยมเห็นเพิ่นยืนบ่ล่ะ
น่าจะท้องนะครับ
ยืนสง่าราศี
ควานบอก น่าจะท้องนะครับเชือกนี้
มีสง่าราศีได้พอพญาช้าง
นมก็เริ่มตั้งเต้าแล้วนะครับ
ช้างตัวนี้มีอายุ 49 ปีโยม ช้างตัวนี้มีอายุ 49 ปีโยมลองเทียบกับคนที่มีอายุ 49 ปี นะ 49 ปีนะช้างนี้ มีอายุเท่ากับหลวงพ่อมหารุ่งเรืองเลย พ่อมหารุ่งเรืองเรียนธรรม 5 ประโยคมีอายุ 49 ปีพอดีไปจ้างช้าง 49 ปี คิดดูสิมันมีความบังเอิญขนาดไหน มันไม่ใช่ธรรมดานะ49 ปีช้างก็ 49 ปีมหารุ่งเรืองก็ 49 ปี ไม่ธรรมดาก็เลยว่าเซียวเจ้าก็เลย <laughs> ก็เลยสิผูกเซียว <laughs>
ใหญ่ถ่ายรูปนะครับ
มันเรามู่กันตัวนี้ว่าสันว่าเป็นว่า
ถ่ายรูปกับพ่อใหญ่
มู่กันว่าสันว่าหลวงพ่อ พอพญาช้างศรีทับไทย
สวัสดีครับ
แม่นบ่ <laughs> ก็ธรรมดาเนี่ย เล่าให้โยมฟังว่า
แดดก็จะร้อนอยู่นะครับ
ตอนไป
วันนี้ช่วงเช้าหนาวมากครับ
ว่าจ้างนั้น
ตกสายมาร้อนครับ
พญาช้างยืนอยู่บนโพน
อันนี้ก็พ่อใหญ่เดินทางมาอีกนะครับ
เพิ่นเฮ็ดโพนดินไว้
ได้ครับ
ยืนอยู่บนโพนเฮาแนมไปไกลๆโอ
บอกครับ น้ำตาไหลจังซี่นะครับ ครั้บลมมันตีเขาครับ
ยสง่างามแฮง สง่างามหลายพ่อพญาช้างศรีทับไทย ยืนอยู่บนโพนดิน โอ้ยโยมเหมียวมาแล้ว จากสุพรรณบุรี อนุโมทนาสาธุ
อันนี้ก็ ถ่ายรูป
สาธุสาธุ
ให้ทิปพ่อใหญ่ นิดหน่อยครับ
เดินทางมาแล้ว
ไปเป็นค่าขนมให้ลูกๆที่บ้านครับบารมีกับสุพรรษาต้นอ้อนะครับ
นี่ สีทับไทย 49 ปีครับ
ไปซื้อกินครับ
ก็ท้องเรือ สาธุ มาถึงแล้ว
อันนี้ พระอาจารย์ก็ซื้อ
กำลังจะได้เวลา ที่จะ เริ่ม
พ่อใหญ่หล่อมากครับ
ในเวลา
พ่อใหญ่หล่อมากเลยมีแต่คนรุมนะครับวันนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว 40 นาทีแล้ว อีกเวลา อ้าวไหนล่ะโยมธนบูรณ์เห็น เอาสาธุ สาธุสาธุ เนี่ย
อ๋อครับผม ผมนึกว่าหัวหน้า
เอาใกล้ๆเลยครับ จะคิดงานเลยได้ครับได้
ครับผมครับผมครับ
จับงาได้ครับ
วันนี้วันรวมศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ
ถ่ายรูปพ่อใหญ่นะครับ
หลวงพ่อลีของเราอายุวัฒนมงคลปีนี้ 54 ปีนะโยมนะ 54 ปี อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อ ในวันนี้ก็ ศิษยานุศิษย์ต่างก็พา
อันนี้ก็พระอาจารย์ซื้ออ้อย
แสดงออกถึง
ซื้ออ้อยให้ตั้ง
การมุทิตาสักการะแสดงความยินดี
สวนหนึ่ง
ในการที่หลวงพ่อท่านได้เจริญ
ซื้อรถซื้ออ้อยให้ตั้งสวนหนึ่งนะครับ
ถึง 54 ปีนะ ขอให้หลวงพ่อได้มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคณะศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ ของหลวงพ่อทุกคน ในวันนี้
แต่ก็ ตัดให้พ่อใหญ่กินด้วยนะครับอ้อย
มีข้าราชการแต่ง
ให้กินเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยว ตกงานก่อนครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตกมันครับ เดี๋ยวไม่ได้ออกไปแห่งานถ่ายคลิปให้
ประโยค
FC ดูนะครับ
ประโยคและปริญญา
สวัสดีนะครับ FC ที่เข้ามาดูทุกคนนะครับ
นะ ในวันนี้ก็ นับว่า เป็นนิมิตหมาย เป็นวันดีวันมงคลเอาญาติโยมถ่ายรูปได้เด้อบ่ต้องกลัวบ่ต้องกลัว
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
เข้าไปถ่ายรูปได้เลยเอาให้ช้างได้เลยเอาเงินให้ช้างได้เลย
เด็กๆนะครับ มาลุมใหญ่เลยนะครับ
นั่นเลยโอ้เด็กหน่อยแบบนี้ นั่งลำ นั่งลำนายลำอยู่นี่ โอ้สะอ่อนพาเข้ามาวันนี้เนาะ
อันนี้ก็ควานเด่นนะครับให้บริการอยู่นะครับ
เด็กหน่อยต้องสร้างให้เข้ากันไปได้เนาะยาย เออ แรงน้ำกลมสร้างเวิร์ดๆป่ะ มันสิล่ำไหมเฮาบ่ละมื้อนี้ มันสิบ่นำเนียมแต่สร้างอยู่บ่
เข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ
ว่า โอ้ สามโตมาเรียกว่าธรรมดาเลยเนาะ พญาช้าง สวยมากเห็นไหม
ครับ
พญาช้างสีทับไทยงาจะขาวสะอาด
สวยด้วยครับ
สวยงามแล้วก็เวลายืนนี่จะสง่าราศี เรามองเห็นไกลๆนี่จะน่ากลัว แต่พอเข้าใกล้จริงๆแล้วท่านใจดี เป็นพญาช้างที่ใจดี นะ โอ้ น่า ยกงวงให้ดู นี่เป็นการสวัสดีนะเนี่ย เป็นการสวัสดี สวัสดีทุกคนทุกท่าน พญาช้างนั่นเด็กน้อยก็อยากจับแท้ๆเลย
อันนี้ก็พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์
จับรอดลูกหลานจับรอดเพิ่นใจดีตัวเพิ่นบ่ให้ดอกจับเลย จับเลย
บรรยากาศรอบๆงานนะครับ
จับเลยจับดีๆ นั่นน่ะโอ้ นั่นพอพญาช้างมันใจดีตัว
โอ้เด็กน้อยลุมพ่อใหญ่ครับ
เอา
เด็กน้อย
อย่าหยิกเพิ่นเด้อลูกหลานอย่าหยิกเพิ่น
อยาก ถูพ่อใหญ่นะครับ
จับไปซื้ออย่าหยิกเพิ่นเด้อ
งาน
โอ้ก็สิ
งานมอนะงานไหนนะ
จัดขบวนได้แล้วบ่าย 2แล้วจัดขบวนได้แล้วเร็ว
งานรับพัดยศของพระนะครับ ของพระอาจารย์นะครับ
ตัวที่สอง
แต่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรนะครับ
ยังไง
เขาพูดว่ายังไงผม
ยังไงอะไรยังไง
พูดไม่ถูกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ
จัดขบวนลูก
ได้เป็นรับพัดยศนะครับ
คณะนางรำ ผู้ที่จะเข้าขบวนก็เรียนเชิญนะ
ครับ
ญาติโยมลุกเด้อบัดนี้เด้อลุกเด้อย่างนำกันเด้อ ผู้ใดมีร่มก็ร่มไปนำ ใครมีร่มเอาร่มไปด้วย
อันนี้ก็จะได้ใกล้เวลาแห่แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนแห่จะ
จัดขบวน
ถ่ายทอดให้สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช่ครับ งานเลื่อนสมณศักดิ์รับพัดยศครับ
ขบวนแห่ ขบวนแห่นี่คือพัดยศบ่ พัดยศอยู่ข้างหน้า
ครับ
เสร็จแล้วก็
มาหาพ่อใหญ่ได้นะครับ มาถ่ายรูปนะครับ
นางรำแล้วก็ช้าง ช้างแล้วก็ญาติโยมอยู่ด้านหลังช้าง พัดยศอยู่ด้านหน้าจำนะ
วันนี้ก็
พัดยศอยู่ด้านหน้า นางรำเป็นที่สอง
พ่อใหญ่มาเจอรถแห่แล้วนะครับ
ต่อมาตามด้วยช้าง
จะมาเจอ
แล้วก็ตามด้วยญาติโยม แล้วก็ตามด้วยรถแห่ข้างหลังเลยสุด
ใช่ครับ
เริ่มจากวัดแล้วก็ออกไปแล้วก็เข้ามาวัดนะ พัดยศชุดขาวปกติขาว
ห่อเขาไม่อีหลีตัวนั้น ห่อเขา
ผู้ใดสิ
สั่ง เนี่ย
ผู้ใดใครสิถือพัดยศ
อันนี้ก็ อันนี้ครับ ต้อนรับดีมากนะครับ
นั่น
เอาส่งข้าวส่งน้ำให้ พวกช้างพวกควานช้างกิน ตลอดครับ
อาจารย์ใหญ่วันนี้มาจัด เอา
นี่ครับ
ผู้ใดใส่ชุดขาวมาว่าเอา
พระอาจารย์นะครับที่จ้าง
ผู้ใหญ่บ้าน
พ่อใหญ่มานะครับ
ปลัดสองปลัดปลัดณรงค์เดชขอเชิญข้างหน้าครับ ปลัดณรงค์เดชขอเชิญข้างหน้า
พระอาจารย์เนี่ย จ้าง
ปลัดพงษ์ด้วย
นะครับ
ขอเชิญข้างหน้าขอเชิญข้างหน้า คุณธนบูรณ์ คุณวาทิตใจธรรมและ คณะ
ครับอันนี้ก็จะเริ่มตั้งขบวนแล้วนะครับ
ตั้งขบวนตั้งขบวน
จะเริ่มแห่ออกจากวัดแล้วก็อ้อมหมู่บ้านนะครับ อ้อมหมู่บ้านแล้วก็จะเข้ามาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวควานเด่นทำอะไรครับ โอ้กระเป๋าเงินครับตุงเลยครับกระเป๋าเงิน
ขอเชิญท่านปลัด ทั้งสองปลัดข้างหน้า คุณวาทิตใจธรรม
โอ้โห
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อนุโมทนาสาธุ
ครับ
คุณวัฒนาใจธรรม นะ ท่านปลัดถือพัดยศ ให้ท่านปลัดชุดขาว
นี่พระอาจารย์ก็ทำบุญอีกแล้วนะครับ
ปลัด
ทำบุญกับ พ่อใหญ่แล้วนะครับ
ณรงค์เดชปลัดณรงค์เดชมาไหม
ครับสาธุครับ
ก็เห็นอยู่ ขอเชิญ อยู่ข้างเลยถือพัด พัดยศก่อน
พัดยศก่อนพัดยศด้านหน้าเลย ต่อด้วยนางรำ อ้าว เป็นนางรำก็ไปอยู่ก่อนแล้ว ฮะ
ครับ อันนี้รับชมกันแบบยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ สาธุครับ ครับสาธุครับ
อ้าวนางรำลูกจัดขบวน เข้าแถวลูกเข้าแถว เข้าแถวตรงๆ เข้าแถวลูกเข้าแถว คุณครูช่วยหน่อยเด้อ
นี่ก็มีขบวนนะครับ
ขยับไปอีกลูกขยับมาทางนี้
ขบวนนางรำครับ
ขยับมานี่
ของเด็กนักเรียนเต็มโรงเรียนครับแถวนี้ครับ ภาพที่สวยมากครับ
ควานช้างขึ้นช้างตรงไหน อ๋อบันไดที่อยากขึ้นเลย
อันนี้ก็จะเริ่มขบวนแล้วครับจะออกไปแล้วนะครับ ครับผมหล่อมากครับใจดีด้วยครับพ่อใหญ่ เด็กน้อยลุมขนาดไหนก็ไม่โมโหไม่อะไรเลยนะครับ นี่ก็จะเริ่มขบวนครับขบวนได้ยินว่าจะเริ่มบ่าย 2นะครับ งานสมณ
พี่น้องเขาก็เตรียมเวลา
ศักดิ์รับบัตร พัดยศนะครับ
นะครับสำหรับเพิ่นกล่าวไป พัดยศมกรนะครับนะ
ครับขอบคุณครับที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ
ที่งานใหญ่ งานฉลองพัดยศ
คุณผู้ชมนะครับ
ปรา
FC ที่เข้ามาดูนะครับ
กฏขึ้น
อย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ
ประชาชื่นดีใจ ไปทุกบ้าน
เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ
เป็นพระมหา ท่านเอกอเนกการ จึงจัดงานต้อนรับ ประทับใจ เมื่อนี้งานใหญ่งานสร้างพี่น้อง เอาผู้รอดท้องสร้างกับปวดแขนปวดขา
ครับคนลุมพ่อใหญ่
หายคอ หายเป็น
เยอะเลยนะครับ
นะครับเป็นเล็กๆน้อยๆหายจ่อยห่างหนีเลยพี่น้องเด้อ ขบวนสร้างแห่วันธรรมดาพี่น้องทิศบันซา หาบันลือ เมื่อนี้นะครั่บเป็นบ้านที่หนึ่ง
ที วั
นะครับของพระอุดรของเฮา
ด ป่าอัมพวันนะครับ บ้านหนองผือครับ
ครับเป็นบุญเป็นกุศล
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับ
ทำดีไว้ในหน้าที่มีประโยชน์
นี่ครับ
พระนับวันโชคอนาคต งามสดสี
นี่ครับมีป้ายช้างเลยนะครับ
อย่าทำชั่วหมองมัวตัวไม่ดี
ครับขอบคุณครับ ที่ติดตามตลอดนะครับ
จะอับปีแก่คนคนละแบบนะครับ คุณยายเผาเด้อคุณยายเผาเด้อ มาหาท่านพระครูปัญญาธิวกรด้วยนะครับคุณยายเผาเด้อ
อยู่กี่วันครับ
เอาพี่น้องเขาเตรียมตัวเด้อบ้านนี้ครับ
อยู่ 2 ครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ
นะครับเหลืออีกเวลาประมาณ 7 นาที
พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ
ขบวนเราก็จะแห่รอบบ้านนะครับ ขบวนช้างใหญ่แห่พระยศ นะครับท่านมหาลุงเรื่องนะครับพันโย นับว่าโชคนับว่าวาสนาของญาติโยม ที่มาร่วมโมทนาสาธุการ สัญญา นะครับพระยศปรากฏแล้ว งามเพชรแพ้วแวววับระดับแสง
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
เป็น บัตรล้ำค่าราคาแพง
อันนั้นเสียงพ่อไม้ครับ อันนี้เสียงผมครับ
มีแสดงให้เห็นเป็นทางการ สุดยอดพี่น้องยอดบุญ ยอดกุศลของพ่อของแม่
อันนี้ก็ขบวนเริ่มแล้วนะครับ
ของพี่ของน้องของเฮา นะครับ เมื่อนี้ท่านมหารุ่งเรืองอภัพปัญโย มาพิวัตร รุ่งจำรัดดวงดีราศีใส ขอแสดงมุทิตามาจากใจ พร้อมอวยชัยให้พระมหาอยู่ดำรง นี่พี่น้องเชิญชูบารมีธรรมพระสงฆ์องค์เจ้า นะครับเพิ่นว่าคิดฝากไว้ให้พ่อตายเห็น แห่ทางย่ำกังเว้นพี่น้อง นะครับ14 นาฬิกาเป็นเลขดี นะครับเลขมีโชคมีชัย ชัยยะชโยได้พี่น้องเด้อนะครับ
เอาจังไหนเนี่ย
ขบวนเขาก็สิเริ่มแล้วได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ใกล้สิได้เริ่มแล้วนะครับเป็นมือดี
เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูยาวๆเลยนะครับ
เวลาดีนะครับเนาะ ท่านเป็นพระมหาห้าประโยค นับว่าโชคเป็นพระมหาในหมู่สงฆ์ มีความรู้ความสามารถ
ใช่ครับ สาธุครับ
อย่างอาจองค์ ได้ดำรงศาสนา
บ่ครับ พวกมุดรถแห่จั่งซี้บ่ติดครับ
พาพระนำ
ครับ มัน
เอาพี่น้องเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นเสียงของต้นฉบับอันนี้ครับ
เอาเป็นวินาทีก็เป็น นะครับโอ้ดีใจกับพี่กับน้อง
มันค่าเคสมันได้อยู่บ่
ได้ครับ
มันค่าเคสมันอันนี้ได้อยู่บ่
เอาขบวนเฮาสิเริ่มแห่แล้วพี่น้องเด้อ
ค่าเคสเนี่ย
นี่แม่เคสโทรศัพท์
เอาฟ้อนไปนำไปลำเชียร์ไปพร้อม
อันนี้บ่แม่นเครื่องมันใหญ่บ่อันนี้เครื่องน้อยครับ
เหรอ
นะครับ
ครับ
ไหนลองไหมเบิ่ง
เอาพี่น้องมีโอกาสเข้ามาถือผ้าไตรผู้ละไตรเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอารถดนตรีมา
ถือผ้าไตรคุณพ่อคุณแม่เด้อถือผ้าไตรแห่นี่คือถือพระจด นะครับถือ
เอาไม่ใช่นี่
ขบวนการ
งานเริ่มแล้วนะครับ ขบวนเริ่มแล้วนะครับ
เสียงเกี่ยวข้อง ขบวนจ้างแห่ เมื่อได้เห็น ขบวนฟ้อนขับไล่ขึ้นไปเย็น เป็นประโยชน์
ดีจ้างแล้วบาทนี่
ทุกคน นะครับ ขออนุญาตนับถือพี่น้องเด้อยกขึ้นเจดีย์ที่นี่พระพอปาไต
อันก็มีรถแห่อยู่นะครับ อยู่ข้างหลังครับ ด้านหลังครับนู่นครับ
เด้อสามตัว
ไปครับ พ่อใหญ่เดินไปแล้วครับ นี่ครับ
ลำข้างหน้าไง
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะครับ แม่ประเดิมก่อนเลย ก็ตาย
ฟูจิไม่ได้มานะครับฟูจิติดสอบนะครับ มาด้วยไม่ได้นะครับ นะครับเมื่อกี้วุ่นวายอยู่นะครับเลยไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะครับ ครับ งานนี้ยิ่งใหญ่มากครับ
มาเลยครับมา เดินนำหน้าสวยๆเลยครับ
เอาอันนั้นก็ไม่มาเลย
สวยถ่ายรูปมาเลยเดินมาเลยครับเดินมาเลย รับหน้าก็ได้ถ้านางรำนำหน้าเดี๋ยวช้างจะเหยียบนางรำ ไม่หรอก
เดินดูเอา เดินก็พอไม่ต้องรำใช่ไหม เดินเป็นแถวเดินเป็นแถวเข้าแถว
เอากับมาเลี้ยงมันไปแล้วหรอ
เดินเป็นแถวลูกสองคู่เดินอยากใครก็เห็นมันเห็นซากไงนะ
ไปเข้ามาข้างหน้าเลยครับหน้าเลยครับ
23 23 30ครับ รับชมกันยาวๆเลยนะครับอันนี้ครับ มา3ครับ มา3เชือกนะครับ
จะเป็นลมก่อนไหมเนี่ย เป็นเหรอ
<laughs> อ๋อ นี่ครับ ข้าวเหนียวกับกล้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้ต้อนรับยินดีมากครับ อันนี้ก็เป็นพี่ที่อันนี้ดูแลช้างดีมากครับ ส่งข้าวส่งน้ำอันนี้ครับ ช้างครับ ขอบคุณมากครับ ที่ต้อนรับอย่างดีครับ
ครับสำหรับช่วงนี้นะครับทางทีมงานเราก็เตรียมความพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจ
ฮะ เปิดเพลงไงพวกนี้นะ
ขอบคุณนะครับในทางผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนอื่นก่อนไก่ครับทางทีมงานเฮาขอนมัสการนะครับพระคุณ
อืม
งานช้างค่ะงานช้าง
เจ้า นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะครับพี่น้องเฮานะครับนำพาพี่น้องเข้าสู่ความม่วนความซื่นนะครับเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นว่าใจน้อยใจพระบาทใจกระไรมาสวน
งานช้างจริงๆค่ะ
อันนี้ชื่ออย่างนะ
ใจไว้ใจกระด้งอยู่นั่นกับเรา
จันเพ็ญ อันนี้พังจันเพ็ญนะครับ
ส่วนเอาว่าจาเบาสองก็ต้องกระโดดน้ำ
นี่ครับ อ้วนมากครับ
บ้านก็อยู่บ้านบ้านเมื่อเบาอย่าหักกันครับพี่น้องครับ อยากเป็นเราใจประสงค์แล้วเมื่อตัวกระดังหอดใจประสงค์อยากแล้วที่นั่งใจอาหักเนาะพี่น้องเนาะ
สวยมากครับอ้วนมากครับ ข้างหลังก็เป็นคำแสนนะครับ
นะครับเพิ่นก็สร้างเขาบ้านเมืองบ้านแห่งเจริญซะแล้วครับสำหรับที่นี้ครับนำพาพี่น้องเข้าสู่ข้อมูลเพิ่มเติมจากทีมงานรถแห่ท็อปมิวสิกอุดรธานีได้ณโอกาสนี้เชิญครับท่าน
คำแสนนะครับ อ้วนมากครับ
ตัวนี้ก็เอา
ตัวไหนคนไหน ระวังเปิดเพลงเด้อเปิดเพลงมานี่เลยดิคันพวกอันนี้หมอลำยังสิได้อยู่ พ่อใหญ่ให้พรนะครับ <laughs> นี่นะครับ พ่อใหญ่ให้เล่นน้ำนะครับตักน้ำให้เล่นนะครับ นี่ครับ สาธุไปเลย ครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ